สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้ชมทุกท่านนะครับ พวกเราคือกลุ่มฮิปโปโปเตมัส วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า ระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยด้วยการตรวจจับใบหน้า หรือ Patient Identification System Using Face Recognition นะครับ และโลโก้ของโปรเจกต์ที่เห็นอยู่บนหน้าจอทางด้านขวามือ เรามีคอนเซปต์ที่ผ่านการออกแบบประกอบด้วย สอง ส่วนหลักนั่นคือคำว่า care หมายถึงการดูแลหรือการเอาใจใส่ และสัญลักษณ์คล้ายแว่นตาหมายถึงการตรวจจับการสแกนใบหน้าครับ ซึ่งโลโก้นี้ใช้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงโปรเจกต์ของพวกเราที่ได้ทำการคิดค้นและออกแบบขึ้นมานั่นเองครับ เราได้เกริ่นกันมาขนาดนี้ทุกคนน่าจะสงสัยกันนะครับว่า ระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยด้วยการตรวจจับใบหน้า มีจุดเริ่มต้นและมีความเป็นมาสำคัญอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันครับ ในปัจจุบันการบริหารจัดการข้อมูลผู้ป่วยมีความซับซ้อน และต้องการความถูกต้องรวดเร็ว โดยการยืนยันตัวตนผู้ป่วยแบบเดิม เช่น การใช้บัตรประชาชน หรือการกรอกข้อมูลด้วยตนเอง มักทำให้เกิดความล่าช้า และมีโอกาสการระบุตัวตนที่ผิดพลาดได้ พวกเราจึงได้มีการนำเสนอแนวคิดที่จะพัฒนาระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยด้วยการตรวจจับเทคโนโลยีใบหน้า เพื่อช่วยในการออกแบบระบบตรวจสอบ และเรียกดูข้อมูลของผู้ป่วยจากฐานข้อมูลได้อย่างอัตโนมัติ รวดเร็ว และมีความแม่นยำ ระบบนี้จะช่วยลดขั้นตอนการลงทะเบียน ลดภาระเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ และเพิ่มความปลอดภัยทางด้านข้อมูล ซึ่งเป็นโมเดลต้นแบบที่จะสามารถนำไปใช้ในโรงพยาบาลและคลินิกต่างๆ ได้อย่างแพร่หลายในอนาคตครับ Pain point หลักของกลุ่มพวกเราคือ การลงทะเบียนผู้ใช้บริการในโรงพยาบาล ยังต้องใช้บัตรคิวหรือการสัมผัสหน้าจอ ซึ่งทำให้การบริการเนี่ยอาจเกิดความล่าช้า และเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดต่อโรคทางการสัมผัสร่วมกันได้ บัตรหากเกิดการสูญหาย อาจเกิดความผิดพลาดในการระบุตัวตนและข้อมูลทางการแพทย์ได้ ดังนั้นจึงได้ทำการพัฒนาระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยด้วยการตรวจจับใบหน้า เพื่อช่วยลดขั้นตอนการสัมผัส เพิ่มความรวดเร็วและความถูกต้องในการให้บริการทางการแพทย์ทำให้กระบวนการรักษามีความปลอดภัย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนต่อมานะครับคือ Architecture of AI System หรือสถาปัตยกรรมของระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยด้วยการตรวจจับใบหน้า จะประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง Input Layer ระบบจะรับภาพใบหน้าผู้ป่วยจากกล้อง ไอ พี Camera หรือ Webcam ที่ติดตั้งไว้บนจุดลงทะเบียน สอง Face Detection Module ภาพที่ได้รับจะถูกส่งเข้าโมเดลเพื่อทำการประมวลผลด้วย ซี เอ็น เอ็น เพื่อทำการตรวจจับและระบุตำแหน่งของใบหน้าในภาพให้ถูกต้องก่อนนำไปใช้งาน สาม Face Recognition เมื่อได้ใบหน้าที่ชัดเจนแล้ว ระบบจะนำไปวิเคราะห์โมเดล Face Recognition เช่น FaceNet หรือ ResNet เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลใบหน้าที่เก็บไว้ในฐานข้อมูล และหากพบว่าตรงกัน ระบบจะระบุตัวตนผู้ป่วยได้ทันที และ สี่ สุดท้ายนะครับ คือ Output เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ข้อมูลผู้ป่วยที่เชื่อมโยงกับใบหน้าจะถูกแสดงผลออกมาให้เจ้าหน้าที่ หรือระบบนำไปใช้งานต่อ เช่น การเรียกข้อมูลเวชระเบียน หรือดำเนินการลงทะเบียนอัตโนมัติต่อไปครับ ต่อไปจะเป็น demo ระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยด้วยการตรวจจับใบหน้า ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
หลังจากที่เรารันโปรแกรมเราก็จะได้หน้าหลักของเราครับที่จะมีให้เลือกระหว่างลงทะเบียนแล้วก็ไปหน้าสแกนกับยืนยันตัวตนครับ ก่อนที่จะไปถึงในส่วนบันทึกรูปภาพนะครับ เราจะไปดูที่ส่วนของการลงทะเบียนผู้ป่วยก่อนครับ จุดนี้จะเป็นจุดให้ผู้ป่วยได้มาลงข้อมูลของเขาครับ ก็จะมี Person ไอ ดี Hospital Number ชื่อนามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด อายุ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขโทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะมาในขั้นของการถ่ายรูปให้ครบ สาม มุมครับ เริ่มแรกต้องทำการกรอก Person ไอ ดี ก่อนครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดถ่ายรูปให้ครบ สาม มุม มาในหน้าการยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อเรากด Verify ก็จะมีการแสดงผลลัพธ์ว่าผ่านไม่ผ่านครับ คะแนนที่ได้รวมถึงรูปภาพที่อ้างอิงแล้วใช้ได้คะแนนเยอะที่สุดครับ แล้วก็ตัวข้อมูลของผู้ป่วยที่แมทช์กับใบหน้านั้น พวกเลขประจำตัว Hospital Number ชื่อนามสกุล เพศ อายุ เป็นต้นครับ หลังจากนี้เราจะให้เพื่อนๆแต่ละคนมาลองใส่ข้อมูลกันครับ หลังจากที่ทุกคนลงทะเบียนกันครบแล้วครับ ก็จะเป็นส่วนของการลองสแกนใบหน้าของเพื่อนแต่ละคนดูครับว่าระบบจะดึงข้อมูลได้หรือเปล่า โดยจะมีเพื่อนหนึ่งคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในระบบครับ
ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะพูดถึง Detail and Dataset ค่ะ โดยโมเดลที่เราใช้ เราจะใช้ หนึ่ง เอ็ม ที ซี เอ็น เอ็น ค่ะ ใช้สำหรับตรวจจับตำแหน่งใบหน้าในภาพ สอง ซี เอ็น เอ็น จะทำงานร่วมกันกับ FaceNet เพื่อสร้าง Face Embedding สำหรับการจดจำใบหน้า และเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเมื่อผู้ป่วยมาสแกนหน้า โดยระบบจะเปรียบเทียบ Face Embedding กับฐานข้อมูลที่ผู้ป่วยลงทะเบียนไว้ หากพบใบหน้าที่ตรงกัน ระบบจะยืนยันตัวตนสำเร็จ หากไม่พบข้อมูลใบหน้าในระบบ ระบบจะแจ้งให้ไปทำการลงทะเบียนก่อนค่ะ จากนั้นเมื่อโมเดลผ่านการ train มาแล้ว เราจะใช้ Dataset วี จี จี Face ทู ที่รวบรวมภาพใบหน้าของคนหลากหลายอายุ และถูกถ่ายจากหลายมุมที่ต่างกัน โดย วี จี จี Face ทู จะมีความสามารถในการแยกแยะใบหน้าของบุคคลได้อย่างแม่นยำ และมีความทนทานต่อความเปลี่ยนแปลงของภาพ เช่น มุมเอียง แสงที่ต่างกัน หรือสีผิวที่หลากหลาย โดยจะทำให้โมเดลของเราเนี่ยมีความแม่นยำสูงมากขึ้น และสามารถรับมือกับภาพใบหน้าที่แตกต่างจากภาพลงทะเบียนได้ดี ต่อไปเป็น Dataset ที่ใช้ในโมเดลเพื่อการระบุตัวตนนะคะ โดยเราจะบันทึกภาพใบหน้าของกลุ่มตัวอย่างจำนวน ห้า คนค่ะ ที่ลงทะเบียนเข้าระบบ โดยในขั้นตอนการลงทะเบียน ผู้ป่วยแต่ละคนจะถ่ายภาพใบหน้าทั้ง สาม มุมค่ะ ได้แก่ มุมตรง มุมซ้าย และมุมขวา เพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการจดจำใบหน้าค่ะ โดยจำนวนภาพรวมของระบบเนี่ยจะรวมทั้งหมด สิบห้า ภาพ ผู้ป่วย ห้า คน ถ่ายภาพคนละ สาม มุม ต่อไปเป็นการจัดชุดข้อมูลนะคะ เราจะใช้ Training Set เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในการฝึกสอนโมเดล เพื่อให้ระบบเรียนรู้ลักษณะของใบหน้า และจดจำเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลได้ค่ะ ต่อไปเป็น Validation Set สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้สำหรับตรวจสอบว่าโมเดลกำลังเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องหรือไม่ในระหว่างการฝึก โดยชุดข้อมูลส่วนนี้จะไม่ถูกนำไปสอนโมเดล แต่ใช้ทดสอบผลลัพธ์หลังจบการฝึกของแต่ละรอบค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้โมเดลจำข้อมูลฝึกมากเกินไป และช่วยให้โมเดลสามารถทำงานได้ดีเมื่อเจอภาพใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งในระบบนี้จะคิดเป็นประมาณ สอง ภาพจากข้อมูลทั้งหมดค่ะ
ครับต่อไปนี้จะเป็นส่วนของ Code Review นะครับอ่าเอ่อส่วนแรกก็จะเป็นการ import library ต่างๆครับ ตัวที่เราใช้แล้วก็ตัวที่สำคัญหลักๆเลยก็จะมี โอ เอส ครับที่จัดการกับไฟล์หรือโฟลเดอร์ Time ก็จะใช้ในการหน่วงเวลาหรือจัดการ time stamp Datetime ใช้ในการจัดการวันที่แล้วก็เวลา Threading ใช้ในการดำเนินการหลายอย่างพร้อมกันในช่วงเวลาหนึ่ง Path ใช้ในการจัดการกับ path ในรูปแบบ Object Oriented Optional ทำให้สามารถ type hint ตัวแปรที่สามารถเป็น none ได้ หรือว่าค่าที่เรายังไม่ได้กำหนด NumPy คือจัดการตัวเลขแบบ Matrix เช่น เวกเตอร์ที่ได้มาจาก Face Embedding ครับ หรือการเปลี่ยนข้อมูลใบหน้ากลายเป็นตัวเลขครับ ซี วี ทู ก็จะเป็น library ที่ใช้เปิดกล้องแล้วก็จัดการกับวิดีโอและรูปภาพได้ครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยครับ Torch ก็คือ framework สำหรับการสร้าง Deep Learning Model ครับ FaceNet PyTorch ก็จะรวบรวมโมเดล Face Recognition ที่ใช้ Torch แล้วก็พร้อมแก่การใช้งานแล้วครับ คือผ่านการ train มาเรียบร้อยแล้ว เอ็ม ที ซี เอ็น เอ็น Model ก็จะใช้ในการค้นหาใบหน้าแล้วก็ระบุ bounding box รอบใบหน้านั้น Inception ResNet เปลี่ยนใบหน้าให้อยู่ในรูปของตัวเลข embedding ครับ แล้วก็ Flask นี่จะถูกใช้เป็นเว็บ framework ของ Python ครับทำให้เราเริ่มเป็นหน้าเว็บไซต์ แล้วก็แอปต่างๆได้ครับ ในส่วนของการเซฟโหลดแล้วก็ rebuild ตัวข้อมูลครับอ่าในที่นี้ edb เนี่ยก็จะเป็น embedding ครับ ส่วน label ก็จะเป็นเก็บ label ต่างๆ เอาไว้ ว่าภาพใดเป็นใบหน้าของใคร person ไอ ดี อะไร รวมถึงการสร้างไฟล์ ซี เอส วี ครับ load ฟังก์ชันเนี่ยจะโหลดข้อมูลจาก path เข้าสู่ตัวแปรครับ ใช้เพื่อเตรียมความพร้อมบันทึก label แล้วก็ face embedding ส่วน save db ก็จะยืนยัน path จุดหมายในการเซฟและบันทึกค่า label กับ embedding ครับเข้าสู่ไฟล์ใน path ที่แท้จริง กล่าวก็คือถ้าเกิดว่า path นั้นไม่มีอยู่จริง ก็จะมีการสร้าง directory ขึ้นมาครับจากตรงนี้ครับ ซึ่ง exist OK เท่ากับ true นี่หมายความว่า ถ้าเกิดหลังจากสร้างขึ้นมาแล้วรันอีกรอบหนึ่ง path นั้นมีขึ้นแล้ว ก็จะไม่มีการส่ง error มาครับ Rebuild db from folder ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มาแก้ปัญหากรณีข้อมูลค้างของ embedding ครับ คือ label เนี่ยแม้ว่าจะมีการลบข้อมูลผู้ใช้และรูปภาพออกไปแล้ว การทำงานก็มันจะคือมันจะมีกรณีที่รูปภาพเก่ามันยังโดนเซฟอยู่ใน label อยู่ครับ แล้วก็ embedding ด้วยทำให้เราจำเป็นต้องมีฟังก์ชันนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย load db และ save db มาแก้ไขปัญหานี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับส่วนของ cosine sin จะเป็นฟังก์ชันวัดความเหมือนระหว่าง embedding ของใบหน้าที่เพิ่งตรวจครับกับฐานข้อมูล embedding ก็คือก็จะเปรียบเทียบว่าใบหน้าใดได้สกอร์สุดมีความคล้ายคลึงด้วยระยะห่างแบบ cosine sim มากที่สุดก็คือเจ้าของของใบหน้านั้นครับ M face ร้อยหกสิบ อาร์ จี บี ก็จะเป็นการรับรูปภาพขนาด ร้อยหกสิบคูณร้อยหกสิบ แล้วก็ส่งต่อให้ ResNet เพื่อแปลงเป็น NumPy array ครับ มันก็คือ embedding vector รูปแบบหนึ่งครับ estimate jaw rect นี่ก็จะเป็นการรับค่าเป็น landmark พวกตาซ้ายตาขวาแล้วก็จมูกครับ เสร็จแล้วก็มาคำนวณหาแนวกึ่งกลางใบหน้ากับระยะห่างจากจมูก ซึ่งค่า return ก็จะเป็นอัตราส่วนซ้ายขวาในรูปแบบองศา ใช้สำหรับการกะและระบุองศาในการหันของใบหน้าครับว่าหันหน้าตรง หันหน้าไปทางซ้าย หรือหันหน้าไปทางขวาครับสำหรับ Face Position ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกก็จะอยู่ในภายในคลาสกล้องครับ ก็จะเป็นเฟรมที่สร้างจากเว็บแคม ซี วี ทู ก็จะมีการวาดกรอบวงกลมพร้อมเทคที่ระบุสถานะหันซ้ายหันขวา แล้วก็บอกความเหมาะสมว่าผู้ใช้วางใบหน้าอย่างถูกต้องหรือยังสำหรับ Face in Radius นี่ก็จะคำนวณระยะห่างจากกรอบที่วาดไว้ของใบหน้าครับ รวมถึงขนาดของใบหน้าเพื่อบอกว่าตัวผู้ป่วยอยู่ห่างหรือใกล้จากกล้องแบบเหมาะสมหรือไม่ แล้วก็ออกจากกรอบหรือไม่ครับ แล้วก็จะส่งค่าเป็น boolean return กลับมา เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าผ่านการทดสอบสำหรับการอยู่ในกรอบหรือไม่ ในส่วนของ เอ็ม ที ซี เอ็น เอ็น นะครับ ในส่วนรูปแรกก็จะเป็นการตั้งค่า input แล้วก็การดำเนินการครับ แล้วก็รูปแบบการบันทึกพวกค่า threshold แล้วก็ เอ็ม ที ซี เอ็น เอ็น การเลือก device สำหรับทำ task ครับ ในที่นี้ก็คือให้ใช้ ซี พี ยู ส่วนหนึ่งในการดำเนินการในคลาสกล้องนี่ก็จะของส่วนแรกครับ เราก็จะทำการสเกลภาพให้มันลดลงด้วย ซี วี ทู มันจะทำให้ เอ็ม ที ซี เอ็น เอ็น เนี่ยดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพในการหาใบหน้า แล้วก็ประหยัด memory ด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ ซี วี ทู ตรงนี้ปรับสีภาพจาก บี จี อาร์ ให้เป็น อาร์ จี บี อีกครั้ง ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่มีการเซฟเฟรมมาแล้วเนี่ย ภาพที่ได้มันจะเป็น บี จี อาร์ ครับ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงให้เป็น อาร์ จี บี เพื่อให้มันเหมาะสมกับชนิดภาพที่ เอ็ม ซี เอ็น เอ็น จะใช้ หลังจากนั้นเราก็จะรับค่าบล็อกและแลนด์มาร์คที่ return มาจากการค้นหาใบหน้าของ เอ็ม ที ซี เอ็น เอ็น ดอท detect แล้วก็สเกลกลับให้ตรงตามขนาดของสเกลเดิมครับ เพื่อที่จะได้ตรงตามเงื่อนไขสำหรับการวาดเฟรมแล้วก็การดำเนินการวางกรอบต่างๆครับ
Suggestion นะครับ หนึ่ง พัฒนาระบบการยืนยันความถูกต้องของไฟล์ให้มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง พัฒนาระบบเพื่อรองรับการตรวจจับหลายคนเพื่อประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในโรงพยาบาลได้มากขึ้นครับ สาม ครับ พัฒนาการบันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูลที่ปลอดภัยและเป็นระบบมากขึ้นครับ สี่ พัฒนาระบบให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น และเป็นต้นแบบต่อการพัฒนาต่อในอนาคตครับ ต่อไปครับ Reference นะครับ โดยงานวิจัยแรกคือการรวบรวมเทคนิคอัลกอริทึมและโมเดลในการจดจำใบหน้าครับ สอง ครับ งานวิจัยนำเสนอการประยุกต์ใช้เทคนิค Transfer Learning เพื่อพัฒนาระบบจดจำใบหน้าในการยืนยันตัวตนของผู้ป่วย โดยมุ่งเน้นในการเพิ่มความแม่นยำและลดลดต้นทุนการฝึกโมเดลจากศูนย์ครับ สาม ครับ เป็นระบบการเช็คชื่อเข้าเรียนโดยการตรวจจับใบหน้าโดยใช้ ซี เอ็น เอ็น และ Deep Learning ครับ สี่ ครับ ระบบการแจ้งเตือนการเข้าออกห้องอุปกรณ์เครือข่ายเน็ตเวิร์กด้วยเทคโนโลยีการสแกนใบหน้าครับ ห้า ครับ การพัฒนาระบบการลงเวลาเข้าทำงานโดยเทคโนโลยีการเรียนรู้จดจำใบหน้าในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับผม ครับ พวกเรากลุ่มฮิปโปโปเตมัสนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ